Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตในส่วนของตลาดคริปโตในวันนี้กันนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของวันนี้เลยนะครับ Bitcoin สามารถที่จะทะลุเป้ามาอยู่ที่ 45,555 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนนั่นเองครับว่าถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยมาอยู่ที่ 40,000 ได้เนี่ยก็คงจะทำให้หลายๆคนนะครับตื่นเช้ามาก็คงจะสดใส เพราะว่าคนที่อยู่ดอยตรงนี้เนี่ยก็จะมีกำไรมาแล้วที่ 555 ดอลลาร์ถูกไหมครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยติดดอยแบบนี้อีกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางของ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นหรือว่าจะลงถูกไหมครับ ก็สามารถที่จะตั้งในส่วนของราคาขายเอาไว้ได้ที่ตัวเองรับได้อย่างเช่น ถ้าเกิดต้นทุนเราอยู่ที่ 40,000 ก็อาจจะตั้งราคาไว้ที่ 40,000 ครับเพราะเราไม่รู้ว่าในส่วนของ Bitcoin จะขึ้นหรือว่าจะลงหลังจากนี้ แต่ถ้าเกิดเราตั้งราคาขายไว้ที่ 40,000 แล้วถ้าเกิดมันลดจาก 40,555 ลงมาที่ 40,000 เนี่ยเราก็จะได้ทุนคืนและเราก็จะได้ไม่ต้องหนักใจในส่วนของว่าจะติดดอยอีกไหมนะครับ เพราะว่าราคานี้บอกเลยครับว่ายังไม่ถึง bull run นะครับเขายังสามารถไปต่อได้อีก แต่นะครับเพื่อการ save ตัวเราเองก็สามารถตั้ง stop loss เอาไว้ได้นะครับ ก็บอกเลยครับว่าต้องนะครับขอขอบคุณในส่วนของ ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของผู้ติดตามเก่าเนาะที่ยังติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ที่ TikTok เนี่ยโดนปิดช่องไปนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถหาอุปกรณ์ในการตัดเสียงที่ดีได้ ผมก็เลยต้องยกเลิกเพราะว่าผมค่อนข้างอยู่กับธรรมชาติเนาะจะมีเสียงนกเสียงจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องขอบคุณนะครับที่คนเก่าๆแล้วผู้ติดตามเก่าๆกลับมาติดตามดูต่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ ที่มาสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนของ Bitcoin เลยดีกว่าครับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง halving แล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ เพียงแค่ 120 วันกับอีก 55 นาทีนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ขนาดใกล้จะถึงนี่ก็ทำให้ส่วนของ Bitcoin มายืนอยู่ที่ 45,555 ได้ ถ้าเกิดว่า halving มาเนี่ยก็คงต้องรอลุ้นกันครับว่าจะเป็น 100,000 ดอลลาร์แบบที่ Cathie Wood เขาคาดการณ์เอาไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปเนาะ ในส่วนของ Bitcoin นะที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะมีอานิสงส์ในส่วนของการ halving ด้วยนะครับ แล้วก็การคาดการณ์ว่าในส่วนของเฟดหรือว่าในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นได้นะครับ โดยการคาดการณ์เนี่ยเขาก็ คาดการณ์ว่าการประชุมเฟดครั้งถัดไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณวันที่ 12-13 ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าในส่วนของ การคาดการณ์ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์หลายๆคนได้กล่าวไว้ว่าอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะเพราะว่าอาจจะคงสภาพเศรษฐกิจเอาไว้แบบนี้ก่อนเพราะมันกำลังดีแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นครับว่าในส่วนของคุณปู่เนี่ยแกจะออกมาหักมุมอีกหรือเปล่านี่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะเพราะว่าบางทีนักคาดการณ์เขาก็คาดการณ์ตามในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจเนาะแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องเนาะบางทีอาจจะมีขึ้นหรืออาจจะมีลงถ้าเกิดมีลงก็คงโอ้โหจะเป็นอะไรที่เฮฮาสำหรับในส่วนของตลาดคริปโตหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงอยู่แล้วนะครับหรือว่าอาจจะคงไว้เท่านี้ก็จะทำให้ bitcoin เนี่ยมันก็คงไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอไปอัปเดตในส่วนของ Luna Classic กันบ้างดีกว่าครับ โดยนะครับในส่วนของ Luna Classic เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่านะครับในส่วนของก่อนหน้านี้เนี่ยเขายังไม่ได้กระเตื้องขึ้นมาถูกไหมครับแต่ตอนนี้เขากระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้ Luna Classic หรือว่า ustc หรือในส่วนของ Terra เองเนี่ยอยู่ที่อันดับ 63 ของโลกนะครับ แต่ตอนนี้ครับผม เขาเองเนี่ยสามารถขยับมาอยู่ที่อันดับที่ 60 ของโลกได้แล้วนะครับแซงในส่วนของ The Sandbox กับ FTM ไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่เท่านั้นนะ เห็นโฟที่อยู่ข้างบนไหมครับ และตอนนี้นะครับก็สามารถแซงโฟขึ้นมาได้อยู่ที่อันดับที่ 55 ของโลกแล้วนะ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับในส่วนของ Luna Classic วันนี้นะ และนะครับสถานะล่าสุดของ Luna Classic ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ 54 ของโลกคริปโตนะ ก็นะครับในส่วนของ Volume หรือว่า Market Cap เนี่ยก็เพิ่มมาที่ 34%นะ ส่วน Volume Trade 24 ชั่วโมงเนี่ยก็เพิ่มมาที่ 164%เลยทีเดียวก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ทำ top form ได้ดีเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ Luna Classic เนี่ยเล็งนะครับอันดับที่ 25 เอาไว้แล้ว เพราะตำแหน่งของเขามันต้องอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆสำหรับในส่วนของชุมชน Luna Classic เนาะแต่นะครับก็อย่าไป FOMO มากครับ เพราะว่าในส่วนของ pattern ของกราฟแล้วเนี่ย Luna Classic ก็จำเป็นจะต้องลงมาปรับฐานนิดหน่อย แต่การลงมาเนี่ยอย่าไปซีเรียสกับมันครับเขาจะลงมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็จะขึ้นไปเนาะอาจจะไม่ได้ยืดยาว คือการลงอาจจะเป็นแค่แท่ง day สีแดงเล็กๆนะครับอาจจะอย่างเช่นก่อนหน้านี้ลงมาที่ประมาณ 10%ถูกไหมครับเมื่อวานถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็ถูกซื้อกลับขึ้นไปณทันทีเลย ก็สำหรับใครที่รอเข้านะผมคิดว่าอาจจะรอจังหวะนะครับแต่ก็ต้องดูกราฟเก็บของกันได้แล้วนะครับโอเคนะครับ ในเมื่อเราฟังข้อมูลกันมาเยอะแล้วนะครับวันนี้เราก็มาฟังในส่วนของความกาวกันบ้างดีกว่าครับอันนี้ถือว่าเป็นการซื้อกาวเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะสำหรับใครที่ชอบเรื่องกาวๆของ Luna Classic ครับโดยนะครับตามรายงานเขาบอกว่านะครับผู้นะครับเชี่ยวชาญด้าน AI หรือว่า AI ในการวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่านะครับ Luna Classic เนี่ยสามารถไปถึง 1 ดอลได้ภายใน สิ้นปีเนี่ยโอ้โหกล่าวอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันนะเขาบอกว่านะครับเมื่อนะครับในส่วนของ Luna Classic เนี่ยคือสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้าน AI คาดการณ์ว่า Luna Classic จะมีราคาถึง1ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้นะครับและก็ Luna Classic เนี่ยกำลังพัฒนาระบบนิเวศนะครับกระจายอำนาจและเครือข่ายโซเชียลที่ปฏิวัติวงการปัจจุบันของโทเค็นในส่วนของโทเค็น Luna เนี่ยมีอยู่ประมาณ 6.9 ล้านล้านถูกไหมครับประมาณ 6.9 ล้านล้านเหรียญครับก่อนหน้านี้ all time high ของเขาคือราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 119 ดอลลาร์นะครับดังนั้นนะครับการที่จะไปถึง1ดอลลาร์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่มันยากเลยนะครับและก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับเมื่ออุปทานลดเหลือน้อยกว่า1ล้านล้านโทเค็นเนาะโดยประมาณนะครับประมาณ38,000 ล้านโทเค็นนะได้ถูกเผาไปแล้วนะครับโดยคิดเป็น 0.5% ของอุปทานทั้งหมดข้อดีที่ใหญ่ที่สุดประการหนึ่งของสกุลเงินดิจิตอลนะครับสามารถที่จะลดอุปทานทั้งหมดได้นะครับโดยการเผาหรือว่า จำนวนการทำธุรกรรมอะไรแบบนี้มันจะเกิดการเผาขึ้นถูกไหมครับยิ่งแต่ละเหรียญนะครับมีปริมาณอุปทานที่มากขึ้นก็จะทำให้โอกาสที่สกุลเงินดิจิตอลถูกทำลายในอนาคตได้มากเท่านั้นแต่ว่าการลดลงของเหรียญดิจิตอลเนี่ยเป็นสภาวะเงินเฟ้อที่ดีเยี่ยมนะครับโดยพื้นฐานของ Luna Classic เนี่ยมีโทเค็นประมาณ1ล้านล้านภายในสิ้นปีนี้นะมันจะทำให้ในส่วนของสามารถชดเชยในส่วนของราคาหรืออุปทานที่มันเยอะเกินไปได้นะครับควรใช้ระยะเวลาในการเผาเนี่ยไม่เกิน1ปีด้วยซ้ำนะครับโดยโครงการของ Luna ทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่การกระจายอำนาจและก็โดคอนแล้วก็ผู้ก่อตั้งในส่วนของโครงการนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของทีมงานที่ถูกจ้างมาแล้วก็ทีมงานที่พัฒนาหลายๆคนในส่วนของ L1 แล้วก็ L2 หลายๆคนที่เข้ามาช่วยกันพัฒนาในส่วนของบล็อกเชนเนาะอันนี้ผมก็อ่านค่อนข้างที่จะบางตัวผมก็แปลไม่ออกเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็คือการกล่าวของเขานั่นเองและก็มีคนมาตอบตามในส่วนของ AI ที่ได้ตอบครับก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะลดอุปทานขนาดนั้นได้ภายในสิ้นปีหรือภายในปีหนึ่งมันต้องใช้ระยะประมาณ100ปีเราเคยได้ยินมาแล้วถูกไหมครับ แต่ก็มีคนก็มาตอบว่าคุณเห็นชิบะอินุไหม คุณเห็นชิบะอินุหรือเปล่าที่มันมีอุปทานเยอะกว่านี้อีกและมันมีอุปทานที่แบบสุดๆและมันสามารถสร้างผลตอบแทนได้ระดับ10ล้านน่ะเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลาไม่ถึงปีโดยการที่วิตริกเนี่ยสามารถหั่นอุปทานของในส่วนชิบะอินุเนี่ยทิ้งครึ่งหนึ่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่ก็บอกว่า แล้วถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับ Luna Classic เมื่อ Terraform Lab แล้วก็ทีมงานของ Terra เองบวกกับ Binance ทำแบบวิตริกล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ได้บอกว่าถ้านะครับเป็นแบบนั้นทั้งBinance ทั้งในส่วนของทีมงาน Luna นะครับหั่นอุปทานออกไปแบบนั้นเหมือนกันล่ะ มันจะทำได้ไหมเขาบอกว่าแล้วก็มีคนมาตอบว่ามันไม่มีทางทำได้นะครับเพราะในส่วนของวิตริกเขาหั่นออกไปเลยแต่ส่วนของ Binance เขาก็สามารถทำได้เหมือนกันก็มีการโต้เถียงกันไปแบบนี้นะครับเพราะว่าคือในโลกของคริปโตเราก็ไม่รู้หรอกถ้าเกิด Binance จะจู่ใจปั้มขึ้นมาบอกว่าหั่นออกไปเลยครึ่งนึง แล้วก็แบบเหมือนทำเหมือนวิตริกที่เขาหั่นชิบะออกไปครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปแล้วก็หน้ามืดตามัวเลยถูกไหมครับโอ้โหมันก็สามารถเป็นได้นะซึ่งไม่ใช่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเขาจะทำจริงๆเขาทำได้นะครับแต่ว่าเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆแล้วก็เอามาให้ในส่วนของชุมชนได้ซูดกาวกันนะครับก่อนวันนี้นะเพราะว่ามันก็โอ้โหช่างเขียวทุ่งลาเวนเดอร์เสียเหลือเกินนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีข่าวคราวอะไรมากนะครับเป็นเพียงแค่การอัปเดตในส่วนของเรื่องทั่วไปของตลาดคริปโตเพียงเท่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย